มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบิร์ดช่วยทีมงานจัดเก้าอี้ งานพิธีศาสนาแตงโม เรียกได้ว่ายังคงตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อหญิงสาวผู้เป็นที่รักอย่างสุดความสามารถนะคะ สำหรับเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ ในวัย 37 ปี ที่เกิดเหตุพลัดตกเรือ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเป็นเหตุให้ดาราสาวจากไปค่ะ ล่าสุดสังคมโซเชียลมีเดียนะคะได้แชร์ภาพคลิปวิดีโอสั้นๆ ซึ่งเผยให้เห็นภาพของเบิร์ดเทคนิคขณะที่กำลังช่วยทีมงานจัดเตรียมสถานที่สำหรับพิธีทางศาสนา เพื่ออาลัยให้กับการจากไปของแตงโมนิดาณโบสถ์เสรีภาพกรุงเทพ ถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งภายในคลิปดังกล่าวจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวกำลังตั้งใจช่วยหยิบเก้าอี้ขึ้นมาจัดวางไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อให้แขกที่เดินทางมาร่วมงานในวันที่ 11 12 และ 13 มีนาคมนี้ ได้รับความสะดวกสบายอย่างที่สุด เพื่อทำให้งานนี้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ขณะเดียวกันบนอินสตาแกรมของเบิร์ดเทคนิคนะคะ ก็ยังได้โพสต์รูปถ่ายร่วมเฟรมกับภาพของแตงโมนิดานะคะ พร้อมกับถือดอกไม้ช่อโตในมือ นอกจากนั้นแล้วเจ้าตัวยังได้เขียนข้อความฝากไปถึงผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ช่วยส่งลูกโป่งสีชมพู มาประดับภายในบริเวณงาน ซึ่งมีใจความว่า ขอบคุณสำหรับลูกโป่งนะครับ โมคงชอบมากๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ